สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เตรียมของขายมื้ออื่นค่ะ ข้าวปุ้น ขนมจีน ขนมจีน จับจีบแล้ว รอให้นี่จักหน่อยก็จั่งสิเอาแรปพันไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือ ตูดไก่ แล้วก็ไก่ค่ะ สิย่างเนาะค่ะเนาะ ตูดไก่ แซ่บๆ มาเข้าไว้แล้ว พนักงานเสียบตูดไก่ อุ้ย ถุงมือว่าแม่วันใส่ถุงมือเหลือง พนักงานเสียบตูดไก่นั่งข้อหม้ออยู่เทิงโต๊ะ เพิ่นเมื่อยหลาย เพิ่นปวดขา เพิ่นฝานบักหุ่งรอแม่เด้มื้อนี้ ไปเฮ็ดอีหยังอะ กับนภาเพิ่น พุ้นน่ะ ตูดไก่พี่น้องค่ะ ตูดไก่ ไอ้ปิ่นถามว่าไงว่า ตูดไก่ไม่มีขี้เหรอ <laughs> นางบ่เคยกินตูดไก่ นี่คือบักหุ่งฝีมือน้องปลาปอกเปลือกแช่น้ำ ล้างแล้ว แล้วก็แช่น้ำแข็งไว้ให้กรอบๆ เนาะค่ะเนาะ สองกะต่า 20 กิโล 20 กิโล ก็สิสับ เริ่มกำลังสับแล้วค่ะ เพราะว่า อีหยังก็ล่ะ อบปลาทู อบปลาเค็มไว้ แล้วเอาบักหุ่งใส่ตะกร้าสะเด็ดน้ำมาแล้วก็กำลังเริ่มสิสับ อันนี้มะเขือเทศเฮา ล้างแล้ว มะเขือเทศสวยๆ งามๆ แซ่บๆ สดจากต้นเลยพี่น้องค่ะ หวานคัก งาม อันได้ 20 กิโลก้อนบักหุ่ง ไปเอาอยู่หน้างานอีก ออกมาพอได้ อิหยังก็ล่ะ พอได้สับ สับไปอันนี่ไปเอาอยู่หน้างานอีก มื้ออื่น ว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งกันเลย มานั่งกินมะเขือเทศเล่น อันนี้ไข่ต้มไปตำถาด อันนี้ปลาเค็ม ปลาซาบะ เห็ดปลาเค็ม อันนี้บักพริกน้องปลาแกะขวัญแล้ว แกะบ่ทันแล้วอยู่ แนวเฮ็ดหลายแนว กำลังสิแช่ข้าว กำลังสิอบไก่ อบปลาแล้ว แล้วก็อบไก่ต่อค่ะ ย่างไก่ ย่างแล้วก็คล้ายๆ กันเนาะค่ะเนาะ เอาอันสิอบใส่เตาอันนี้ไปให้สุกแล้วก็ไปอุ่นใส่หม้อไฟฟ้า แอร์ฟรายเนาะค่ะเนาะ เครื่องอบไร้มันเพิ่นว่านั่นล่ะ ก็สิคือเก่าล่ะค่ะ เฮ็ดคลิปบ่ได้ดอก เพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าเปิดเพลงค่ะ เกน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาเท้าสิ
คนปอกแครอท ผู้ใหญ่ปอกบักหุ่ง ผู้น้องปอกเอาไปแล้วลูกไป เออ เออ ไป ไป ไป